วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะทำ vlog ไปที่เกาะขามกับเพื่อนสาวและพี่สาวของเราเองนะคะทุกคน ไปตอแหลกันค่ะ นี่นะคะคือผู้ร่วมชะตา กรรมของเรานะคะ
น้ำใสมาก
จริงน้ำใสมากค่ะทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นบิกินี่ในการแบบถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Enjoy with Armee นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะทำ vlog ไปที่เกาะขามกับเพื่อนสาวและพี่สาวของเราเองนะคะทุกคน คือตอนนี้นะคะพี่สาวคือยังไม่ออกจากกรุงเทพเลยค่ะกระเทยก็ตื่นฉ่ำแต่ว่าพี่สาวเราไม่ตื่นนะคะ ก็มารอดูว่าจะได้ลงคลิปนี้หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังเรียกรถไปที่ท่าเรือเกาะขามหรือว่าจุดจำหน่ายตั๋วเกาะขามนะคะ ทุกคนไว้ไปเจอกันนะคะ ว่าคลิปนี้จะได้ลงไหมเอ่ยไปค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่จุดจำหน่ายตั๋วเกาะขามแล้วนะแกคือ complete จ้ามีตั๋วไปข้ามเกาะนะคะ ทุกคนแต่ว่าเป็นรอบบ่ายโมง 15นะคะ ทุกคนก็ถึงเกาะประมาณแบบบ่ายโมงนิดๆเราก็ได้แบบชมบรรยากาศบนเกาะนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเราก็จะกลับประมาณบ่ายสามนั่นเองบ่ายสามครึ่งคือนั่นแหละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือเราได้ตั๋วข้ามเกาะขามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ราคา 300 บาทไปกลับนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบมากับชาวต่างชาตินะคะ ก็ราคา 600 บาทนั่นเองนะคะทุกคน ไปตอแหลกันค่ะ นี่นะคะคือผู้ร่วมชะตา กรรมของเรานะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือว่าเราวาร์ปมาที่ตรงขึ้นเรือข้ามไปยังเกาะขามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คือเรือยังไม่มานะคะ ก็เลยแวะที่คาเฟ่ตรงข้ามกับท่าเรือข้ามเกาะขามเลยค่ะทุกคนนี่ชาเย็นแบบสดชื่นสดชื่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปเกาะขามนะคะ อร่อยมาก ชาเย็นนะคะ ไปขึ้นเรือกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ได้เวลาขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อย คือผู้ร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้นะคะ เลิศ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 แกวันนี้คือบรรยากาศดีมากแล้วก็น้ำใสมากคือเกาะขามอันนี้คือยังแบบ
น้ำใสนะ มันคุณไม่ไหนอ่ะ
อย่าวิ่งค่ะคุณแม่
น้ำใสมาก
จริงน้ำใสมากค่ะทุกคนคือแบบขนาดยังไม่ข้ามเกาะนะคะ ยังรู้สึกว่าเกาะที่นี่คือน้ำใสแบบสุดๆค่ะทุกคนมาดูว่าข้ามเกาะไปแล้วน้ำจะใสขนาดไหนเขาตอนนี้คือตื่นเต้นแล้วนะคะ คุณแม่ไปค่ะ สวัสดีค่ะเกาะขามค่ะทุกคน แกคือเกาะขามคือน้ำใสจะไปอยู่ไหนมาคุณแม่คือใกล้กรุงเทพมากๆค่ะทุกคนคือน้ำแบบใส ใสแบบใสจริงๆนะคะนี่แกก็คือแบบอีกอย่างคือวันนี้ที่เรามานะคือบรรยากาศดีมากไปค่ะทุกคนนี่นะคะ คือข้างหลังเราคือวิวแบบหลักล้านเลยค่ะคุณแม่น้ำสวยไหมคะ
ไม่สวย
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือว่าเรานะคะคือเปลี่ยนชุดเป็นบิกินี่ในการแบบถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือ ชุดนี้เป็นไงบ้างแกความทรงความแซ่บหนังน้องมาทะเลก็ต้องบิกินี่จ้าเดี๋ยวฉันจะแปะรูปให้ดูนะคะว่ารูปที่เราถ่ายเป็นยังไงค่ะทุกคนสวยมากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนประมาณแบบ3-4ชุดเลยนะคะ คือมาประมาณ3ชั่วโมงนะคะคือแบบต้องมีรูปเยอะๆนะคะทุกคนนานๆที่เราจะมาแบบถ้าลงทะเลเนาะมาถ่ายรูป สวยมาก วันนี้นะคะก็เป็นลุคที่2ในการถ่ายรูปนะคะ ช่างผมของเรา <laughs> อย่านะ แกคือมา1วันคือเปลี่ยนชุดฉ่ำเลิศเกิน อุ้ยลุยสวยนะแม่ เลิศเลิศค่ะ ความรู้สึกที่เรามาเกาะขามนะคะทุกคนหนึ่งก็คือแบบสะอาดมากเป็นหาดเป็นเกาะที่แบบรู้สึกว่าแบบสะอาดนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเหมาะแบบกับใครที่ชอบแบบถ่ายรูปแบบเงียบๆไม่ค่อยมีคนนะคะ ทุกคนก็คือต้องมาเกาะขามนะคะ ที่สำคัญคือใกล้กรุงเทพมากค่ะทุกคน วาบมาที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทริปเกาะขามก็คือแบบสนุกมากแกฉันเพิ่งเคยไปเกาะขามครั้งแรกนะคะ คือประทับใจมาก น้ำใสสะอาดคือขยะไม่มีเลยนะคะทุกคนใครที่จะไปเที่ยวเกาะขามนะคะแนะนำให้เช็คตารางเรือดีๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจ Facebook สำหรับการเช็คตารางเรือนั่นเองนะคะสำหรับทริปเกาะขามนะคะ ทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Enjoy with Armee ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย